นาฬิกายังต้องมีถ่าน แล้วเมื่อไหร่คนอ่านจะมีใจ หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น ตะวันลับฟ้า พาใจเปี่ยวเหงา นั่งเหงาเหงา อยู่คนเดียว มานั่งดูพระกันเถอะ สวยๆยามเย็นๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ สวยๆโดนโดนใจทุกองค์เลยครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นพระสังกระจายครับ สังกระจายพุงพุ้ยครับ อิ่มไม่มีอดครับ เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บครับ สวยๆโดนโดนใจเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ สองร้อยบาทครับ เช่าสององค์สามร้อยบาทครับ สวยๆโดนโดนใจยามเย็นๆเลยครับ รายการที่สองครับ เป็นหล่อโบราณเก่าครับ หล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่ครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ รายการที่สามครับ เป็นหล่อโบราณครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ ด้านบนเป็นพระปิดตาครับ น่าจะเป็นปิดตาปางซ่อนหาหรือเปล่าครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับ เป็นพระกิ่งครับ พระกิ่งหลังยันครับ ได้ฐานอุดกิ่งครับ น่าจะเป็นพระกิ่งก้นหอยครับ หลวงพ่อจาดครับ วัดบางกระเบาครับ รายการที่ห้าครับ เป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จบางขุนพรหมลงรักเก่าครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ สวยทุกมุมครับ เด็ดทุกองค์ครับ สองร้อยบาทครับ โดนโดนใจยามเย็นๆเลยครับ รายการที่หกครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่าครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับน่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ เลี่ยมกรอบทองเหลืองเก่าครับ นางพญาพิมพ์เข่าตรงครับ นางพญาเมืองพิษณุโลกครับ รายการที่แปดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับลงรักเก่าครับ ถูกใจได้เลยครับสองร้อยบาทครับ เช้าหมดอดได้ของดีครับ รายการที่เก้าครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ เหรียญพระพุทธครับ หล่อโบราณเก่าครับ รายการที่สิบครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ สวยๆโดนๆใจเลยครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นเหรียญหล่อประภามณฑลหลวงปู่สุขครับ เนื้อชินตะกั่วครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ รายการที่สิบสองครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับด้านหลังโรยแร่ครับ แวววับจับตาเลยครับ สวยๆเก่าๆอย่างนี้ครับไม่รักไม่ได้แล้วครับ ไม่รักไม่บูชาไม่ได้แล้วครับสองร้อยบาทครับ รายการที่สิบสามครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าครับ ใต้ฐานตอกโค้ดครับน่าจะเป็นรุ่นฟ้าคำล้นครับ นำโลหะเก่ามาหล่อหลอมครับ สวยๆเลยครับเก่าๆเลยครับ พุทธคุณครับเทียบเท่ารุ่นหนึ่งครับ ราคาเป็นล้านครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะครับ เนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับ ออกแดงๆเลยครับ ออกสนิมสนิมแดงเลยครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นหล่อโบราณพระแม่นางกวักครับ หลังยันครับ หลังยันหลวงพ่อเดิมครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อแพรครับ นางกวักเก่าครับหล่อโบราณครับ กวักเงินกวักทองครับ เมตตาค้าขายครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบหกครับเป็นพระปิดตาครับเนื้อผงคุกลักปิดทองครับ อยู่ในกรอบพลาสติกครับกันน้ำครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อสงฆ์ครับ หลัง จังหวัดชุมพรครับ เหรียญเก่าครับเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินครับ ปีสองพันห้าร้อยสิบห้าหลังยันครับ เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับเป็นเหรียญจอบหล่อโบราณครับ เหรียญจอบเล็กครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นพระนางพญาครับ นางพญาเนื้อดินครับลงรักเก่าครับ เนื้อเก่าเก่ามันๆเลยครับ นางพญาพิมพ์เข่าตรงครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นพระหูยานครับ หูยานหลังลายผ้าครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าครับ หูยานลพบุรีครับหลังลายผ้าครับ สองร้อยบาทครับราคาหวานเจี๊ยบเลยครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ เป็นพระท่ากระดานน้อยครับ เนื้อชินตะกั่วครับ ออกสนิมแดงเลยครับ ท่ากระดานน้อยครับไม่ใหญ่ครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมครับ วัดช่องแคครับเหรียญระฆังครับ อำเภอตาคีครับจังหวัดนครสวรรค์ครับ สังขารไม่เน่าไม่เปื่อยครับหลวงพ่อพรหมครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จครับ ลงรักเก่าครับ มีคราบลาลักเลยครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ น่าจะซ่อมครับ หักกึ่งกลางครับเก่าๆเลยครับ น่ารักน่าบูชาครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นพระกิ่งเขมโกครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลังยันครับ เหรียญหล่อโบราณครับเหรียญเก่าๆเลยครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเตครับคงทองครับ หลังพระแม่นางกวักครับ กวักเงินกวักทองครับ กวักความรักครับ กวักความรักดีๆเข้ามาหาเราครับสวยๆเลยครับ บูชาแล้วไม่ผิดหวังครับ โดนโดนใจเลยครับสองร้อยบาทครับ รายการที่ยี่สิบหกครับเป็นพระยอดธงหล่อโบราณครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ สวยสวยเก่าเก่าเลยครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปครับที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดครับ เนื้อออกทองแดงเถื่อนเลยครับ หล่อโบราณสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นเหรียญจอบหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เหรียญจอบใหญ่หล่อโบราณครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ สวยๆเก่าๆอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ น่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่สามสิบครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเขียนครับ หลังยันครับ หลวงพ่อเขียนวัดถ้ำขุนเนนครับจังหวัดพิจิตรครับ สวยๆเลยครับ หล่อโบราณครับเนื้อโลหะครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณ พระพุทธชินราชครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับเป็นพระนาคปกหล่อโบราณครับ หลังยันครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สามสิบสองครับเป็นหล่อโบราณครับ หล่อโบราณเก่าครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่สามสิบสามครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จหลังตาโล่ครับ เนื้อเก่าเก่าโดนโดนใจเลยครับ รายการที่สามสิบสี่ครับเป็นพระปิดตาครับ ปิดตาเนื้อผงคุกลักครับ ปิดตาหัวบานเย็นครับน่าจะเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับเป็นปิดตาหล่อโบราณเนื้อโลหะครับ หลังยันครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สามสิบห้าครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อออกเนื้อกระยาศาสตร์เลยครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ มีสององค์ครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับลงรักเก่าครับ รายการที่สามสิบหกครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ นางพญาพิมพ์เข่าตรงครับ ใส่กรอบพร้อมบูชาเลยครับใส่กรอบสแตนเลสครับ ไม่ลอกไม่ดำครับ สองร้อยบาทครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับ เป็นพระล่วงนั่งหลังลิ่มครับ เนื้อชินตะกั่วครับออกชินเงินครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ ถูกใจได้เลยครับ โทรมาที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า สอง เก้า ครับ จัดให้ได้เลยครับสองร้อยบาทครับ รายการที่สามสิบแปดครับ น่าจะเป็นพระวัดปากน้ำครับ พระผงของขวัญวัดปากน้ำหลังยันครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ รายการที่สามสิบเก้าครับเป็นหล่อโบราณครับ หล่อโบราณหลวงพ่อทบครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับต่อโค้ดเก้าสี่ครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ หลวงพ่อทบวัดชนแดนครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เมืองมะขามหวานครับ รายการที่สี่สิบครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อออกสนิมเขียวเลยครับ หล่อโบราณพิมพ์ น่าจะเป็นพิมพ์นิยมครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแพ้วครับ ปะวโลครับ วัดลางหมันครับ จังหวัดนครปฐมครับ เหมืองส้มโอหวานครับ ข้าวสารขาว ลูกสาวสวยครับ ขอเป็นแฟนสักคน จะได้ไหมหนอ สวยๆเลยครับ สองร้อยบาทครับ รายการที่สี่สิบสองครับ เป็นลีลาเม็ดขนุนครับ เนื้อดินครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ ออกเนื้อมันปูเลยครับ รายการที่สี่สิบสามครับ เป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ลงรักเก่าครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สี่สิบสี่ครับ เป็นเหรียญ น่าจะเป็นเหรียญ หลวงพ่อเฮงครับ หลังยันครับ หลวงพ่อเฮงวัดบ้านขอมครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สี่สิบห้าครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ พิมพ์ฐานคู่ครับ อกล่องครับ หูบายสีครับ องค์นี้สวยครับ สวยๆโดนโดนใจเลยครับ สองร้อยบาทครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ สองร้อยบาทก็เอื้อมถึงครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่สี่สิบหกครับ เป็นพระเนื้อผงคุกลักเก่าครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่สี่สิบเจ็ดครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อเงินครับ เหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินครับวัดบางคลานครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับ หลังยันห้าครับ รุ่นสุดท้ายครับจังหวัดนครปฐมครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดครับ เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับ รายการที่สี่สิบแปดครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลังยันครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ น่าจะเป็นเหรียญหยดน้ำครับ หรือจะเป็นเหรียญกีบบัวครับสวยๆเลยครับ องค์ที่สองครับเป็นเต่าครับ ใต้ท้องน่าจะเป็นเลขหนึ่งครับ เต่าหล่อโบราณครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ ต่อเต่าหลังตุงครับ เต่าน้อยครับ รายการที่สี่สิบเก้าครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเดิมครับพิมพ์ฐานสูงครับ สภาพพอสวยครับ มีสององค์ครับองค์ที่สองครับเป็นปิดตาเนื้อชินตะกั่วครับพิมพ์สองหน้าครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับที่พระเครื่อง มหาชนครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ รักไม่ต้องมากครับรักน้อยๆแต่รักนานๆพูดไม่ค่อยเก่งครับแต่รักหมด ใจครับ ขอบคุณครับ